สวัสดีครับพี่น้อง ทุกผู้ทุกคน เช้านี่ก็พ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเขาเหมือนเดิมพี่น้อง กับเขาเรียบร้อยเขาเศร้าเขาเศร้าเขาง่าย อ่ะเช้านี่ก็มีอ่อมเครื่องในไก่ พี่น้อง อ่อมเครื่องในไก่ใส่ใส่หมักฟักหมักแป้ง กับต้ม ต้มปอดหมูต้มปอดหมูต้ม เนี่ยล่ะเขาเอิ้น มีปอดมีกระเพาะหมู หน่อยหนึ่งพี่น้อง กับส้มผัก ส้มผักซื้อซื้อเพิ่น <laughs> ส้มผักเขียวปี มัน บ่ทันได้เป็นมาได้ไก่น้อยได้เอาออกมาใส่ถ้วยหน่อยหนึ่ง แจ่ว มีแจ่วบองพร้อมพี่น้อง แจ่วบองแจ่ว แจ่วพริกผง มี ปูดองพร้อมพี่น้อง <laughs> นี่ปูปูดองมาเสริม สองตัว เอาออกไปกินเบิ่งสองตัวปูดอง อ่ะบ่บ่ไรใหญ่ฮะมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำ ไก่น้อยเต้านี่ เขาเลี้ยวอ่อนๆเต็มเต็มหนึ่งเขา อ่ะบ่บ่ไรใหญ่ฮะจวดจัดเลย เอาเอาได้ก่อน เอาออมไก่ร่องมึงก่อนดู
อย่าเว้าเด้ออย่าเว้ามันเขาถ่ายรูป
มือกับท่านดีปานใดดอกพี่น้องสีจะได้ก็ได้อยู่ ยากหลายหลายอย่างมันขึ้นอย่างฝนตกก่อนที่แจ้งโอ้ตกแห้งอยู่ ตกห้ำดอกมีดอกม่วงคนมา ตกแห้งอยู่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เริ่มคึม คึมคึมอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้ ว่านสิบ่ตก ตก บ่มีผู้อยู่คือเขาเด็กน้อย ไปงานมันเด็ก อบต <laughs> อบตมันจัดงานมันเด็กพากันไปพุ่นเบิด ก็ได้ไกลหน่อยกับยายนุ่น อยู่ร้าน ยายนุ่นกำลังแต่งของอยู่ข้างบน มันกินของหา
เอาพ่อเอาไว้
ปูดองพี่น้อง มันเกมหนึ่ง ว่ามึง มันเต็ม แกนจ้อก้อพี่น้อง มัน มันตึงมันตึงเข้ม <laughs> เป็นไง